คุณผู้ชมครับ ผมอยู่แยกนิกรนะครับ เจออุบัติเหตุนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นแยกนิกรนะครับ ขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เห็นมีรถกู้ภัยนะครับ แล้วก็มีรถพยาบาลวิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ เกิดนี่ยังขึ้นครับเนี่ย
รถส้นไทยครับ
โอ้รถส้นท้ายบ่
ครับผม
ดังปัง
โอ้รถมอเตอร์ไซค์บ่ส้น
ครับผม
มอเตอร์ไซค์ส้นไอ้มิตซูนั่นบ่ครับรถเก๋งมิตซูเป็นจัง
รถเวฟด้วย
บ่เป็นจังไดคนเจ็บบ่
จังหวะ
เลือดโผล่ปากเลย
ฮะ
เจ็บแห้งอยู่ครับ
เลือดครบปากเลยบ่เจ็บแห้งอยู่บ่ครับ
ครับผม
โอ้เบิ่งแล้วลักษณะแล้วบาดเจ็บแห้งหลายอยู่
ครับผม
โอ้เพิ่นบอกว่ารถ
มาแล้วมาแล้วนะเห็นไหม
มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟบ่
ครับผม
ส้นกับท้ายรถ
ได้รถเออ
เก๋งมิตซูเนาะ
แมน
โอ้เอาเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับอ่ะ
ไม่ได้หนักเป็นแน่นอนแน่นอน
โอ้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับเพิ่นบอกว่ารถนี่ครับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แยกนิกรนะครับ นี่ไฟแดงแยกนิกรมอเตอร์เมืองศรีเออมีคนเจ็บนอนอยู่นะครับ ตรงนี้นี่นะครับอ่ารถเก๋งเอ่อรถจักรยานยนต์ Honda Wave นะครับ ชนเข้ากับท้ายนะครับ เป็นรถยนต์คันสีขาวๆนะครับมิตซูบิชินะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ก็บาดเจ็บนะครับ รถพยาบาลกำลังมานะครับ เมื่อสักครู่นี้ เห็นพี่คนที่เขาเดินไปดูมาแล้วนะครับ ยังยังคนเจ็บยังนอนอยู่นะครับ นี่ครับคนเจ็บก็ยังนอนอยู่นะครับ อยู่ท้ายรถแล้วก็รถติดยาวเลยนะครับ อ่าดูนะครับรถติดยาวเลยนะครับ ถนนสองสองหกอ่ายาวไปจนถึงท้ายนั่นแหละครับปั๊มปตทนะครับ แยกนิกรมอเตอร์ขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเข้ากับรถอ่ารถยนต์มิตซูบิชิสีขาวนะครับ ตอนนี้นี่ครับรถพยาบาลรถกู้ชีพมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บาดเจ็บนะครับ ผู้บาดเจ็บยังนอนอยู่นะครับ ตอนนี้